เราได้รู้เกี่ยวเรื่อง string ใน Python กับ Java มาเล็กน้อยนะตอนช่วงแรกๆนะครับวันนี้ก็จะมาลงในรายละเอียดนะครับของบริการต่างๆนะครับที่ใช้กันบ่อยๆนะ ก็คงไม่ละเอียดมากนะครับเพราะเรื่องของ string มีเรื่องมากมายเลยนะครับก็เอาอันที่เราใช้บ่อยๆที่เราเคยเจอใน Python นะครับเราถ้าเราเจอใน Java จะเป็นยังไงนะครับ ก็มาเริ่มเลยนะครับนะ string ใน Python นี่ก็เขียนได้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับนะ โอเคนะครับนะใน Java นะครับก็ต้องประกาศชื่อเนาะ แบบนี้ โอเคนะครับใน Python นี่อนุญาตให้เราทำอย่างนี้ใช่ไหม เป็น single quote ก็ได้นะครับ นะ double quote ก็ได้ single quote ก็ได้นะครับใน Java ทำไม่ได้นะครับนะใน Java เนี่ยนะครับพอเป็น single quote เนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า char นะก็คือตัวอักษรหนึ่งตัวตัวเดียวเท่านั้นด้วยนะครับนะลบออกเหลือศูนย์ตัวก็ไม่ได้นะครับนะมีผิดนะครับก็ต้องตัวเดียวนะตัวใดตัวหนึ่งตัวเดียวนะครับ ใน Python บอกว่าภายในฟันหนูเนี่ยนะครับก็ใช้ single quote ได้ นะครับใน Java ก็ไม่ผิด นะทำได้เหมือนกัน นะครับใน Python บอกว่าถ้า single quote ใน ก็สามารถมีเก็บ double quote อยู่ภายในได้นะครับแต่เพิ่น Java ไม่มี ไม่อนุญาตให้ทำ single quote แบบนี้นะครับนะอาถ้าเกิดภายในนี้อยากจะเติมฟันหนูแบบนี้ นะครับ Python ก็มั่วๆเหมือนกันนะครับทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้นะวิธีทำก็คือให้ใช้ escape ใช่ไหมครับ escape character นะครับ backslash นี่ใส่ลงไป นะครับก็จะมี escape sequence ก็คือเจ้า backslash ฟันหนูรวมกันกลายเป็นฟันหนูนะตรงนี้ก็อีกตัวหนึ่ง backslash ฟันหนูรวมกันเป็นฟันหนูนะครับกรณีของ Java ก็เช่นกันนะเหมือนกันเลยนะครับอันนี้เหมือนกันเลยจะใช้ความรู้เดิมที่เราเคยทำเรียนมาเหมือนกันเลยนะครับ escape sequence เคยมี backslash t เป็นแถบ backslash n เป็นขึ้นบรรทัดใหม่ก็ทำนองเดียวกันนะครับเหมือนกันเลยทำได้เลยนะครับ อ่ะใน Python เราเคยรู้จักวิธีที่จะ นำเอา string สองตัวนะครับมาต่อกันด้วยการบวกนะครับหรือแม้กระทั่งผลิตเอ่อเอา string มาคูณกับตัวจำนวนเต็มนะครับก็คือการคูณกับสองคือบวกกันสองครั้งคูณกับสามบวกกันสามครั้งนะครับ ใน Java นี่บวกได้นะครับใน Java นี่บวกได้นะครับแต่ว่า จะจะจะคูณนี่ไม่ได้นะครับไม่ยอมนะครับคูณทำไม่ได้นะทำไม่ได้ นอกจาก Java บวกเป็นการต่อ string แล้วนะครับ Java ดีตรงที่ว่าถ้าเราสามารถเอาจำนวนเต็มนะฮะมาบวกกับ string แล้วมันจะเปลี่ยน จำนวนเต็มนั้นเป็น string ให้เองโดยอัตโนมัติอย่างเช่นกรณีนี้นะจะบวกให้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับหรือแม้กระทั่ง สองจุดสาม นี่ก็บวกให้นะครับ true ก็ทำได้นะครับก็จะเปลี่ยนคำว่า true ให้นะครับนะทำได้หมดเลยนะ นอกจากนี้นะครับเออเรายังสามารถเขียนต่อๆอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับอย่างนี้จะกลายเป็น s เนี่ยนะครับมาต่อกับสองนะครับ เอาสองแปลงเป็นเนื่องจาก s บวกสองนะครับบวกตัวนี้ไปเจอ string กับจำนวนเต็มนะครับก็เปลี่ยนจำนวนเต็มเป็น string แล้วก็ต่อกันพอต่อแบบเสร็จปั๊บส่วนสีฟ้านี่จะกลายเป็น string นะ string ตัวนี้ก็มาบวกกับสามอีกสามตัวนี้มีจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็มเจอบวกกับ string จำนวนเต็มก็ถูกเปลี่ยนเป็น string อีกแล้วทำต่อไปได้เรื่อยๆแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเรากลับด้านนะเรากลับด้านมาทำแบบนี้นะครับนะอันนี้เนื่องจากบวกเนี่ยทำจากซ้ายไปขวาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบวกตัวที่ตัวซ้ายสุดตรงนี้นะครับก็จะพบว่าสองบวกสามเป็นจำนวนเต็มทั้งคู่บวกกันก็ได้ห้านะครับแล้วค่อยนำห้าเนี่ยไปบวกกับ s ก็พบว่าเอ๊ะอีกตัวเป็น string นี่ก็เลยเปลี่ยนห้าเนี่ยเป็น string นะเพราะฉะนั้นลำดับตรงนี้ต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราเขียนอย่างเงี้ยไม่ผิดนะครับก็คือสองลบสามด้วยลบหนึ่งอ๋อนี่ผิดเพราะเริ่มมี semicolon นะโอเคสองลบสามด้วยลบหนึ่งนะครับแล้วมาบวกกับ s นะก็ได้ลบหนึ่งต่อกับ s นะครับแต่ถ้าเราเขียนงี้อันนี้น่าจะไม่น่าจะถูกต้องอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยนะอ่าอย่างเงี้ยนะครับเอ่อไอเรื่องแบงค์ขั้นนี่เพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวอย่างเงี้ยนะครับเราเอา s นะต่อกับสองอย่างนี้ได้นะครับก็จะแปลงสองเป็น string แล้วบวกกับ s แล้วมาลบกับสามเป็น string ลบ string ลบนี่ไม่รู้จักนะครับก็เลยเกิด x ตรงนี้ครับผิดนะครับหารเหินก็ไม่ได้นะครับทำไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับบวกได้อย่างเดียวโอเคนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของบวกนะครับอย่าลืมเน้นอีกครั้ง Java ไม่มีคูณนะครับคูณกับจำนวนเต็มไม่มีต่อมาก็บริการต่างๆนะครับบริการต่างๆนะครับใน Python เนี่ยเราเคยมีบริการอะไรบ้างนะที่เราเคยรู้อย่างเช่นความยาวนะครับความยาวของ string s นะครับ s เนี่ยนะครับช่วยลบ blank หน้า blank หลังให้หน่อยนะครับหรือ s เนี่ยนะครับเออเอา s มานะแล้วเปลี่ยนเป็น upper แล้วก็ไปเก็บหน่อยนะครับ s เปลี่ยนเป็น lower นะแล้วก็อ๋อมีอะไรอีกหมดแล้วแค่นี้ก่อนนะครับอ๋อแล้วก็มีหาด้วยใช่ไหมหานะครับ s ไปหาให้หน่อยนะครับว่ามี OK เก็บอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่า s นะไปหาให้หน่อยนะครับว่ามี OK เนี่ยเก็บอยู่หรือเปล่าแต่เริ่มค้นที่ตำแหน่งสิบเป็นต้นไปนะครับนะแล้วก็อันนี้ในกรณีหานี่ถ้าไม่เจอก็จะคืนลบเลขลบลบหนึ่งหรือไงเนี่ยนะครับนะแล้วก็ทำนองเดียวกันก็อย่าลืมนะครับว่าไอ้อย่างเงี้ยนะ s เนี่ยนะครับ s นี่ไม่เปลี่ยนใช่ไหม s ไม่เปลี่ยนนะครับนะตัว s ไม่เปลี่ยนนะแต่ผลที่ได้จาก s.strip เนี่ยนะครับจะเป็นตัวตัวตัวอักษรเหมือนกับ s เลยแต่เปลี่ยนเป็นตัวใหญ่หมดเท่านั้นเองนะครับแต่ตัว s ไม่เปลี่ยนนะครับในทั้งนี้ก็เพราะว่า string เนี่ยนะครับมันเปลี่ยนค่าไม่ได้นะครับเปลี่ยนค่าภายใน string เนี่ยไม่ได้นะนะครับเราถึงได้เขียนอย่างนี้ไม่ได้ไงใช่ไหมใน Python อะจำได้ไหมอย่างเงี้ยเราเขียนไม่ได้นะครับนะเปลี่ยนตัวตัวที่ศูนย์ให้กลายเป็น s อย่างเงี้ยเปลี่ยนไม่ได้นะครับทำไม่ได้ผิดผิดผิดนะครับเอาละนี่เรารู้เรื่อง Python มานะสวยฟังเล็กๆนะครับอ่าถ้าเป็นพอเป็น Java นะครับก็คู่กันไปเลยครับนะ K เนาะก็อยากรู้ความยาวใช่ไหมอยากรู้ความยาวของ s ก็ s length ครับ s length นะอยากจะ strip ใช่ไหมลบซ้ายลบขวานะครับลบ blank ของซ้าย blank ของขวานะครับก็ s trim นะครับ อยากเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่นะครับก็ to uppercase อยากเปลี่ยนเป็นตัวเล็กนะครับก็ to lower case นะครับอยากจะค้นนะอยากจะค้นนะครับผลกลับมาเป็น int นะก็ต้องเก็บไว้ตัวแปร k นะครับเพราะ k เป็น int นะอ๋อตรงนี้เรามีตรงนี้มันผิดเพราะว่า string เราประกาศไว้ข้างบนแล้วนะครับ string t เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องประกาศอีกทีก็ได้นะครับ k k ก็เป็นอยากจะค้นใช่ไหมก็ต้องใช้ index of นะครับตัว ok อยู่ไหนเอ่ยนะหรืออยากจะค้นว่า index of นะครับตัว ok อยู่ไหนนะโดยค้นเริ่มที่ตำแหน่ง สิบ เป็นต้นไปเออทำได้เลยนะครับเนี่ยเทียบได้เลยครับนะห้าบรรทัดนี้นะครับหกบรรทัดนี้นะครับกับหกบรรทัดนี้เหมือนกันเลยนะเปลี่ยนชื่อเท่านั้นเองครับนะจาก len ก็เป็น length นะ length len นี่เรียกเป็นฟังก์ชันเนาะแต่อันนี้เป็น method dot length dot trim dot to uppercase นะครับคราวนี้เราอยากจะรู้ว่ามีบริการแล้วเรา dot กดใช่ไหมครับใน Eclipse เนี่ยเรา s แล้วจุดพอจุดปั๊บมันไหลไม่ให้เลยครับเต็มไปหมดเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยบริการของ string ก็เลยเต็มไปหมดเลยนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับอยากรู้รายละเอียดก็อ่านข้างๆเนี่ยครับนะเอาเมาส์มาวางเนี่ยนะครับแล้วก็อ่านข้างๆไปนะครับอ้าวอ่านี่แถมพูดให้อีกตัวอีกตัวก็แล้วกันนะครับอย่างเช่นเอ่อ contain นะ contain ผลกลับมาจะเป็น boolean แปลว่าอย่างนี้ครับเอออย่างเช่น s เนี่ยมีเก็บตัว ok ไหมอ่าอย่างเงี้ยนะครับนะก็ไปใช้ใน if ได้นะ if ได้เลยนะครับว่าถ้า s เก็บ ok คืออ่านเงี้ยมันง่ายกว่านะครับอ่านเงี้ยจะเข้าใจง่ายกว่านะแล้วตรงนี้เราก็มีจุดๆๆอะไรก็ว่าไปนะครับทำไปมันเขียนมันเข้าใจง่ายกว่าอย่างนี้ครับ index of ของ ok ว่าคืนกลับมาต้องมากกว่าศูนย์แปลว่ามีอยู่อย่างเงี้ยนะเปิร์นก็เลยมีบริการเพิ่มมาชื่อว่า contains มี s ด้วยเนาะเนี่ยฮะนะครับอ่าอันนี้ก็รู้จักที่เคยรู้มาก่อนนะครับต่อมาของ Python วิธีเปรียบเทียบนะถ้าอยากรู้ว่า s เนี่ยมันเท่ากับ t ไหมอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับหรือเปรียบเทียบว่า s เนี่ยนะครับมันน้อยกว่า t ไหมก็เขียนตรงไปตรงมานะครับไม่มีปัญหาอะไรนะเขียนได้เลยนะโอเคแล้วก็ทำนองเดียวกันครับ s มากกว่า t ไหมนะก็เขียนไปได้เลยตรงไปตรงมาสำหรับในเอ่อ Java นะจะยุ่งเล็กน้อยนะครับสมมุติเราเขียน s เท่ากับ ok ไหมนะตรงนี้ผมขอรื้อเลยนะแล้วเขียนใหม่มาเลยนะครับเพื่อให้แสดงให้เห็นเลยนะครับว่ามันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะนะครับโอเคเอ้าก็ลุยเลยนะ string s เท่ากับ ok อย่างนี้นะครับนะแล้วก็ string t เท่ากับ o String t นะครับ ก็เท่ากับ OK นะ string u ก็เท่ากับ o ต่อกับ k อ่าตัวแบบนี้นะครับนะแล้วเราก็ลองพิมพ์ดูนะว่าผลลัพธ์เป็นไงนะครับนะว่า s เนี่ยมันเท่ากับ OK ไหมเออเอางี้ก่อนตรงไปตรงมาเลยนะครับ อันต่อมานะครับสักสี่อันโอเคอันต่อมานะครับ s เท่ากับ t ไหมนะ s เท่ากับ u ไหมเอาแค่นี้ก่อนพอละนะครับนะแล้วจริงๆแล้วเนี่ย s เอยเอ่อ t เอยนะครับแล้วก็ u เอยเนี่ยนะครับมีค่าเท่า OK ป่ะซึ่งน่าจะใช่อะนะอ้าวสั่งทำงานก่อนครับ Ctrl F สิบเอ็ด ปึ๊บถูกต้องนะก็จริงจริงๆก็ถูกนี่เออ s ก็เท่า OK นี่ก็จริงก็ถูกแล้ว s เท่ากับ t มันก็ถูกนะก็ OK ทั้งคู่ O ต่อ K ก็เป็น OK ก็เท่าได้ true เหมือนกันก็ถูกหมดนะแล้วแล้วบอกมีปัญหาตรงไหนอ่ะมาดูอันนี้นะครับผมเปลี่ยนนี้นะผมเปลี่ยนเป็น OK ตัวเล็กนะครับแล้วก็ to uppercase โอเคนะอ่าสั่งลำไหนนะครับอืมดูนะเป็นเท็จมีเท็จแล้วครับนะ s เท่ากับ T ไหม s เท่ากับ T s เท่ากับ u เออดูดิทั้งสามตัวก็โอเคนี่แล้วทำไมตรงนี้เท็จอ่ะนะรายละเอียดมีเรื่องจุกจิกนะนะครับหาอ่านได้นะอ๋อแต่ว่าตรงเนี้ยแค่ต้องการชี้เห็นครับนะผมไม่อธิบายรายละเอียดตรงนี้นะแต่ข้อชี้เห็นว่าถ้ากฎเหล็กเลยก็คืออย่าไปใช้มันอย่าไปใช้เท่ากับเท่ากับในการเปรียบเทียบนะครับไม่ควรใช้นะครับไม่ห้ามใช้นะภาษามันยอมนะครับเพราะว่ามีบางกรณีที่ใช้เท่ากับเท่ากับนะครับขอไม่ลงในรายละเอียดนะครับเดี๋ยวไปเข้าใจถ้าเข้าใจเรื่อง class object จะดีดีดีกว่านี้นะครับจะเข้าใจมากกว่านี้นะครับลงตรงนี้จะยุ่งกันไปถ้าจะเท่ากับเมื่อไหร่นะครับกรุณาใช้ dot equals ครับเป็น method equal นะอย่างเช่นเราอาจจะเขียนอย่างเงี้ยถ้านะครับ s มีเก็บตัว y หรือถ้ามีค่าเท่ากับ y เป๊ะๆเลยอย่างเงี้ยนะครับแล้วให้ทำอะไรนะหรือ s s เนี่ยมีค่าเท่ากับ yes ให้ทำอะไรทำตรงเนี้ยนะให้เขียนอย่างนี้เลยนะครับแทนที่จะเขียนว่านะแทนที่จะเขียนว่า s เท่ากับเท่ากับ yes นะครับซึ่งก็ไม่ผิดในเชิงไวยากรณ์นะครับเห็นไหม Eclipse ไม่เตือนเลยเลยนะครับแต่ว่าเสี่ยงมากเลยอาจผิดหรืออาจถูกนี่ไม่แน่ใจตอบไม่ได้นะครับขึ้นกับกลไกอะไรบางอย่างนะครับซึ่งขอไม่ลงรายละเอียดตรงนี้แต่กฎเหล็กก็คืออย่าไปใช้มันให้ใช้ equals แทนนะครับให้ใช้ equals แทนนะโอเคอ้าวก็ลองดูนะครับถ้าผมใช้ equal นะจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ อันนี้ก็ s เท่ากับ OK ไหม s เท่ากับ t ไหม s เท่ากับ u ไหมนะครับอ้าวก็ สั่งรันนะครับ ก็จริงหมดงวดนี้นะครับ แล้วทั้ง สาม ตัวก็มีค่าโอเค นะอันนี้ไม่ได้พิมพ์ออกมาเนอะไม่มี นะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ เท่ากับเท่ากับให้ใช้ equals แทนนะครับ มี s ด้วยนะตรงนี้ นะ อ้าวตอนนี้ไม่น้อยกว่าล่ะ น้อยกว่าเท่ากับล่ะ อย่างเงี้ยน้อยกว่าเฉยๆอ่ะน้อยกว่าโอเคอย่างเงี้ยมีไหมทำได้ไหมไม่ได้นะครับ ไม่ได้ อันนี้ไม่มีเลยนะครับ นี่ผิดเลย นะผิดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ x อยู่ข้างหลังเลยนะผิดเลยนะครับ เขียนให้ครบๆก็ได้ผิด ผิดหมดนะครับ ต้องไปใช้ method ที่เรียกว่า compare to ครับ ตรงนี้ยุ่งเล็กน้อยนะครับ แต่ concept compare to นี่จะไปเจอเยอะนะครับ ถ้าเขียนถ้าเขียน Java นะครับ เจอเยอะมากนะ compare to นะครับ compare to เนี่ยจะเป็น method นะที่เปรียบเทียบนะครับ s กับสิ่งที่อยู่ในวงเล็บ นะครับ ได้ผลกลับมาเนี่ยมีอยู่ สาม แบบด้วยกัน ผลกลับมาเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ มีอยู่ สาม แบบด้วยกันครับ คือเท่ากับศูนย์ นะ เท่ากับศูนย์นะครับนะหรือว่า น้อยกว่าศูนย์ นะครับ นะขอเปลี่ยนตรงนี้ให้ดูนะครับนะเวลาเขียนอย่างเงี้ยนะครับนะหรือเขียนอย่างนี้มากกว่าศูนย์คือถ้าเราเขียนว่าเท่ากับศูนย์แบบนี้นะครับ เวลาอ่านเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราอยากจะเปรียบเทียบอย่างเงี้ยเราอยากจะทำอย่างเงี้ยนะเราอยากทำแบบนี้ ส่วนอันนี้คืออยากทำแบบนี้ นะครับนะส่วนอันนี้ก็คืออยากทำ แบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้า compare to คือเลขลบ ก็แสดงว่า s มันน้อยกว่าในวงเล็บนะคือเลขบวกก็แสดงว่า s มันมากกว่าในวงเล็บ นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดต้องการมากกว่าเท่ากับศูนย์แบบนี้นะครับก็เสมือนกับเราต้องการเปรียบเทียบ s เอ่อน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ต้องเปรียบเทียบ s น้อยกว่าเท่ากับ t อย่างเงี้ยนะอันเดียวกันนะอันนี้คือความจริงผมผมไปเขียนโอเคนะขอเขียนเป็น t แล้วกันนะครับนะคอมเมนต์จะได้เหมือนกัน โอเคนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ compare to นะครับ compare to อยากเปรียบเทียบน้อยกว่ามากกว่าห้ามใช้ต้องใช้ compare to นะครับ compare to ใช้เปรียบเทียบเท่ากับก็ได้ นะครับถ้าต้องกับต้องการเขียนให้เท่ากับอ่านรู้เรื่องง่ายขึ้นก็เขียน equals นะครับแทน อ่ะตอนนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ลบทิ้งก่อน การแจงตัวอักษร นะ เราเคยมี ใน Python นะครับ นะอย่างเงี้ยนะ ใน Python เนี่ยนะครับเราเขียน for ใช่ไหม c in s นะอย่างเงี้ยครับ for c in s ช่วยพิมพ์ให้หน่อยนะครับ print s นะแล้วก็ ปิดท้ายด้วยสมมติไงครับขอ ลงท้ายไม่ขึ้นบรรทัดใหม่นะขอลงท้ายด้วยโคลอนนี้แล้วกัน เห็นไหมลงท้ายเท่ากับโคลอนเนาะ อืม แบบนี้ อ่า รันนะครับ นะ เราก็จะขึ้น ขึ้นไหม เออ โอ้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 ย print S ได้ไงอ่ะ print C สิ จริงไหม พิมพ์ผิดนะครับ อ่า เอาใหม่ ปึ๊บ อืม นะครับ มันก็ขึ้น I ใช่ไหม แล้วก็ฟันหนูเนาะ นี่นะ โอ้ อ่านยากกันนะ นะครับ แต่ที่เห็นนะว่ามันเราคั่นด้วยคอมโหเราอ่า คั่นด้วย คั่นด้วยไม่คั่นเลยก็ได้ อ่ะ ไม่คั่นเลยนะครับ รัน นะ ก็จะได้ I am a string เหมือนกันนะครับ แต่มีฟันหนูมาให้ อ่า นะครับ เพราะเราใช้ escape sequence แบบนี้ นะ ในกรณี Java นะครับ for loop ก็เขียนได้เหมือนกันครับ เขียนทำนองนี้เหมือนกันนะครับ แต่จะเขียนยุ่งขึ้นหน่อยนึงนะครับ A B C D แบบนี้นะครับ นะ จะต้องใช้อย่างนี้ครับ for s วงเล็บนะครับ ซึ่ง for ต้องใช้วงเล็บนะ if กับวงเล็บ while กับวงเล็บ for ก็ต้องมีวงเล็บนะครับ for เป็น char ครับ for char c นะครับ colon นะ s ก็ต้องลูกเล่นหน่อยนึง s to char array อ่านะครับ แล้วเราก็ sysout dot print เฉยๆนะผมขอ print เฉยๆ print c ออกมาเฉยๆก็แล้วกันอย่างนี้นะ print เสร็จปั๊บค่อยมาขึ้นบรรทัดใหม่สุดท้ายอีกทีก็ตรงนี้นะครับผมขอเขียนอย่างนี้ก็กัน นะครับนะนี่ก็คือ print c แล้วไม่ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับจะติดติดกันไป นะลองรันดูก่อนก็แล้วกันนะครับ Ctrl เอฟ สิบเอ็ด นะก็จะได้เหมือนกัน A B C D ติดกันหมดนะครับนะถ้าตรงนี้เราบอกว่าขอต่อด้วยขีดก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ นะครับก็ Ctrl เอฟ สิบเอ็ด นะก็ได้อย่างนี้ อันนี้เนี่ย นะ s เนี่ยนะครับพอไปฐาน to char array นะครับมันจะคืนกลับมาเป็นกลุ่มข้อมูลนะครับที่เรียกว่า array นะซึ่งยังไม่เคยเรียนมาก่อนนะจะมองว่าคล้ายๆ numpy array ที่เราเรียนมาใน Python ก็ได้นะแต่อย่าอย่าไปมองงั้นเลยนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรที่มันง่ายกว่านั้นนะครับวิธีง่ายกว่านั้นแล้วคุณสมบัติวิธีประมวลผลอะไรจะไม่ได้ หวือหวาเท่ากับ numpy array นะที่เรียนมานะครับ อ่ะพอได้มาปั๊บเนี่ยเราสามารถใช้ concept ของ for ได้ครับนี่ก็จะแจงมาทีละตัวเหมือนกันนะครับนะแจงตัวตัวเหมือนกันแต่เป็นแจงออกมาเป็น character นะครับเป็น char นะ นะครับเป็น char อ้าว ตอนนี้บางคนอาจจะถามตอนนี้นะว่าเอ๊ะแล้ว char เชิญมีไปทำไมนะ นะครับก็ยัง char มันดีตรงนี้นะครับถ้ามันเป็น char เรา if ได้ครับนะเป็น char เนี่ยเราจะ if ได้นะ นะครับบอกว่าถ้า c เนี่ยนะครับ if เอ่อ if แบบง่ายๆด้วยถ้า char เท่ากับ a นะครับจึงจะพิมพ์อย่างเงี้ยอันนี้ได้เขียนได้เลยครับเขียนอย่างนี้ได้เลย นะเพราะฉะนั้นถ้าถ้ามันเท่ากับอย่างนี้ นะครับจึงจะ sysout นะครับ dot print c ออกมาอย่างนี้ทำได้ นะอย่างนี้ก็จะพิมพ์ตัวเดียวมั้งจะมาเพราะมี a ตัวเดียวนี่นะครับ นะใช้เท่ากับเท่ากับได้เลยนะอันนี้ได้เลยมากกว่าก็ได้นะครับนะถ้ามากกว่า a จึงจะพิมพ์เพราะฉะนั้นจะไม่พิมพ์ a นะจะพิมพ์ b c d ใช่ไหมอืมอย่างเงี้ยนะทำได้เลยนะครับนะหรือว่าน้อยกว่าอะไรอะน้อยกว่า e ใช่ไหมอย่างนี้ก็จะพิมพ์ได้เลยนะครับ a b c d นะโอเคอ๋ออย่าลืมครับในใน ใน Python เราเคยเขียนงี้ได้ใช่ไหมเนี่ยอันนี้เพราะฉะนั้นเราเขียนงี้ได้นะ c นะครับ if ตรงนี้นะเออเราเขียน if แหละ if c ใช่ไหมถ้าน้อยกว่าเอ่อ d อย่างเงี้ยนะครับก็ให้ print นะเขียนอย่างนี้ได้นะครับ แต่ใน Python เราเขียนนี้ได้ใช่ไหม ถ้ายังจำได้นะอ๋อตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ อย่างนี้นะครับ C อยู่ระหว่าง A ถึง D นะครับแต่ไม่รวม A กับ D นะถ้าอย่างนี้ไม่รวม นะลองรันดูนะ นะไม่รวมนะครับนะก็จะได้โอ้อันนี้เพลินเราไม่ได้เป็น A B C D นี่ใช่ไหม นะครับเราไม่มีเลยสักตัวนี้ อย่างนี้นะเอารันไม เอฟ ห้า นะครับ ปึ๊บ นะเราก็จะได้ B กับ C มานะครับที่อยู่ระหว่าง A กับ D ที่ไม่รวม A กับ D นะก็มี แต่ใน Java เราเขียนไม่ได้นะครับนะเราจะมาเขียนอย่างนี้ไม่ได้นะครับผิดนะครับนะต้องเขียนสองจังหวะนะจังหวะที่หนึ่งอย่างนี้นะครับแล้วมา and กับอีกจังหวะหนึ่ง นะครับก็จะเป็นสองช่วงนะทำถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงและเงื่อนไขนี้เป็นจริง นะครับก็คืออยู่ในระหว่างนั่นเองนะ Java ไม่มีแบบนี้ให้ใช้นะครับไม่มีนะครับนะ โอเคซึ่งภาษาทั่วไปก็ไม่ค่อยเห็นนะยกเว้น Python นะจะเขียนอย่างนี้ได้สวยดีนะครับอ่าลองรันดู นะครับก็จะได้ตามที่ต้องการ โอเคก็จบเรื่อง for นะครับ for ที่ใช้กับ การหยิบทีละตัวอักษรใน string นะ สำหรับการเข้าถึง string ย่อยข้างในนะครับใน string เนี่ยนะของสำหรับ Python เนี่ยจะใช้ง่ายมากๆเลยนะครับ สมมติเขียนว่า A B C D E อะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็เคยรู้มาใช่ไหมว่าเราสามารถที่จะสมมติจะ print s ตัวที่สองเงี้ยเอาตัวที่สองไปใช้เนี่ยนะครับยังง่ายเลยนะทำได้เลยนะครับง่ายๆอย่างนี้เลยนะอ้าวเขียน s ตัวที่สองนะครับหรือว่าเอ่อขอ s ตัวที่สองจนกระทั่งถึงตัวที่แปดนะครับเอ่ออย่างนี้ทำได้ก่อนแปดนะตัวที่ก่อนแปดนะครับหรือว่าขอตัวที่ s ตัวที่เอ่อสองเป็นต้นไปจนหมดเลยนะครับไอ้ข้างบนนี่เขียนผิดนะครับอย่างนี้ต้องใช้โคลอนนะเออ นะหรือว่าขอเอ่อ s นะครับตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายเอ่อตัวแรกนะครับจนถึงตัวก่อนแปดอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ผิดก็ทำได้นะครับอันนี้รู้สึกข้างบนมีแค่เจ็ดตัวเนาะอย่างนี้รันเดี๋ยวจะผิดเนาะสมมติใส่ h i j k แล้วก็ไปอ่านะหรือนะครับเขียนให้มันลูกเล่นหน่อยนึงนะครับก็อาจจะกระโดดได้ด้วยนะครับ s ตั้งแต่ตัวที่หนึ่งนะครับยันเอ่อตัวสุดท้าย นะครับยันตัวสุดท้ายเลย นะแล้วก็เพิ่มทีละสองตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับโอ้ได้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับลูกเล่นพวกนี้นะทำได้เยอะแยะ หรือแม้กระทั่ง s นะครับ ตัวถอยหลังนะครับอย่างนี้ก็ได้นะ หรือ ประเภทที่ ลูกเล่นหน่อยนึง นะครับ s นะครับตัว สุดท้ายสุดท้ายนะครับแล้วก็ลบหนึ่งอย่างนี้ได้ไหม อืม ลองดูเซนี่อะไรเนี่ย นี่อะไร รันได้ไหม อ่าลองปริ้นดูนะปริ้นที นะครับ สั่งทำงานดู นะได้อะไรเนี่ยได้ถอยหลังกลับมาเห็นไหม นะได้กลับหลังนะ นะครับนะตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวสุดท้ายแล้วถอยหลัง นะทำได้เลยนะครับโอ้เรื่อง string ตรงนี้นี่ง่ายมากเลยใน Java ในใน Python พอใน Java นี่ทำไม่ได้นะครับความหรูหราเหล่านี้นี่ หายไปนะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับนะ D E F G H I อะไรก็ว่าไปนะครับอย่างนี้นะอ่า ก็ถ้าพยายามทำนะครับก็คล้ายๆอย่างนี้ครับก็ string t นะครับ t เท่ากับนะอันที่หนึ่งต้องการตัวที่สองใช่ไหมต้อง substring ครับต้องใช้บริการผ่าน substring นะ substring ตัวที่สอง นะจนกระทั่งถึงก่อนสาม อืม นะครับเพราะฉะนั้นบรรทัดเนี้ย นะผมจะขีดลงมาให้มันคล้ายๆใกล้ๆกันก็แล้วกันนะครับอ่าแล้วก็ยืดนี้มาได้ไหม โอ้โทษที ยืดผิดข้างนะ ยืดตรงนี้ยืด ยืดมาได้ไหม ไม่ให้ยืดแล้วหรอโอเค อ้าวไม่เป็นไร ก็เพื่อให้มันตรงๆกันเนาะเนี่ยก็คล้ายๆนะคล้ายๆกันนะครับอันนี้คือสองเนี่ยตรงเนี้ยเออเขียนนี้แล้วกัน เขียนง่ายๆกว่า อ่ะดูนะครับตรงนี้ก็คล้ายๆเราเขียนเงี้ยครับใน Python นะหรือ s substring นะครับสอง แปดอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คล้ายๆกับเราเขียนใน Python ว่า s colon แปดอย่างนี้นะหรือ s เท่ากับ s จุด substring นะครับของเอ่อตัวแรกเหรอตัวแรกอันนี้ช่วยไม่ได้ยังไงก็ต้องเขียนอย่างนี้นะครับศูนย์ถึงแปด นะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นะหรือว่า s เท่ากับ ในกรณีต้องการ ตัวสองเป็นต้นไปใช่ไหมอ๋อเมื่อกี้เรามีตัวสองเป็นต้นไปนี่นะครับก็ถ้าสองเป็นต้นไปก็เขียนสองเป็นต้นไปเนี่ยเขียนแค่นี้เอออันนี้อันนี้ค่อยค่อยสะดวกหน่อยนึงนะครับสองเป็นต้นไปนะจนถึงตัวสุดท้ายนะเขียนแค่นี้เนี่ยนะครับจะเป็นสองถึงตัวสุดท้ายนะอ่ามีอะไรอีกโอ้ทำไม่ได้ละไอ้เพศกระโดดกระโดดกระโดดอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับนะทำไม่ได้ นะแบบเนี้ยอย่างเงี้ยทำไม่ได้นะครับ นะไม่มีนะครับข้ามทีละตัวอย่างนี้ไม่มีนะเอาตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายของ string ตัวสุดท้ายของ string นี่ช่วยไม่ได้จริงๆก็ต้อง ทำตามเรื่องตำราวนะครับเอา dot length มาลบหนึ่ง นะอย่างนี้ก็จะได้ตัวสุดท้ายของ string ใช่ไหมเพราะว่าถ้า String ยาว แปด ตัวนะครับ ตัว index สุดท้ายคือ เจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเราความยาว แปด ลบด้วยหนึ่งก็เป็น เจ็ด ก็คือตัวลบหนึ่งนั่นเอง นะครับ แล้วถ้าเป็นถอยหลังกลับนี่ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ก็ต้องไปเรียกบริการอื่นนะครับ อย่างเช่นต้องไปเรียกบริการ reverse อะไรก็ว่าไปนะ อ่ะ ความจริงมีวิธีหนึ่งนะครับ ยังมีบริการหนึ่งนะครับ คือ char นะครับอ่านะก็คือตัวอักษรเนี่ยเป็น char นะครับ เราใช้ char at ครับ char at ตัวที่ k เงี้ยได้ นะตัวที่สามเลยตัวที่สี่อะไรเงี้ยได้เลย นะครับนี้ได้กลับมาก็เป็น character หนึ่งตัวตัวเดียวเท่านั้น นะครับ โอเคก็ ถ้าเคยเขียนอะไรที่มันลูกเล่นขนาดนี้นะครับพอมาอยู่ในโลก Java ก็จะอึดอัดหน่อยนึงนะครับแต่ก็สักแป๊บเดียวก็คุ้นครับนะมันแค่คีย์ยาวขึ้นนั่นเองด้วย substring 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 อะไรก็ว่าไป นะ อ่าก็ปิดท้ายช่วงนี้ด้วยเอ่อ เขียนสักโปรแกรมเล็กๆสักโปรแกรมหนึ่งแล้วกันนะครับอย่างเช่นโปรแกรมนี้จะอ่าน string จากคีย์บอร์ดก็แล้วกันนะครับแล้วดูว่า string นี้มี สระกี่ตัวอ่ะง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับมีสระอยู่กี่ตัวอ่ะนะครับ โอเคเอาเริ่ม เราก็หลีกหนีไม่พ้นที่จะ ใช้สแกนเนอร์ นะครับเรียบร้อยมันชอบลบใส่อ่ะเรียบร้อย นะหลังจากนั้นก็ sysout print ออกมาเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ผู้ใช้รู้ว่าเฮ้ย กรุณาใส่ ให้นั่นให้หน่อยนะครับใส่ตัวอักษรให้หน่อยนะอ่าแล้วเราก็รับเข้ามาเลยนะครับเนื่องจากเราจะรับเป็น string เนาะงั้นเราก็ใช้ next line เลยนะครับคือรับมาทั้งบรรทัด นะหลังจากนั้นก็ for loop เลยนะครับ for มีตัวนับก่อนนะครับมีตัวนับตัวนับตัวอักษรนับจำนวนสระนะครับแล้วก็ for เลยนะครับ for char c นะครับที่อยู่มาจาก t dot to char array นะครับอย่างเงี้ย อ่านะครับแล้วก็ if เลยเลยนะครับ if เลย if กับ c เท่ากับอะไร c เท่ากับเอ่อ a ใช่ไหม a หรือว่า c เท่ากับ e ใช่ไหมเอ๊ะ หรือว่า c เท่ากับ a e i ใช่ไหมหรือว่า c โอ้ขึ้นมาท่านใหม่แล้วกัน หรือว่า เขียนสวยๆหรือตรงนี้อ่าหรือว่า c เท่ากับ a i o ใช่ไหมหรือว่า c เท่ากับ u อย่างนี้นะครับอืมถ้าอย่างนั้นเราก็ก็เพิ่มเขาอีกหนึ่งนะครับเสร็จหมดปั๊บก็พิมพ์มาเลยนะครับ จำนวนสระ นะครับ เท่ากับ เขาที่นับมานะ โอเคเรียบร้อยนะครับสั่งทำงานมีอะไรมีผิดไหมไม่มีนะครับ ก็สั่งทำงานปุ๊บอ่าแล้วก็ใส่เข้าไปตัวอักษรลงไปนะครับ I am a string อย่างนี้นะครับปุ๊บอ้าวเอ๊ะได้หนึ่งเองนะครับอ๋อโอเคเนี่ยเนี่ยเราเปรียบเปรียบเทียบตัวใหญ่นี่นะแล้วเราก็ต้องอะไรใส่ตัวเล็กไปอีกเลยครับโอ้ใส่ไปอีกห้าตัวเลยก็ได้นะอยากใส่ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะนั่นก็แบบหนึ่งนะครับใส่ก็ลุยใส่ไปเลยก็ได้นะครับลุยใส่ตรงนี้ไปเลยอ่ะเราใส่ตรงนี้เลยอย่างเงี้ยนะครับนะ C เท่ากับ A แต่รู้สึกว่าจะเหนื่อยหน่อยนะอย่าเขียนเลยนะครับก็ทำนี้ได้นะครับเอา T ไปแปลงเป็น upper case ก่อนอ่าอย่างเงี้ยนะครับ C แปลงเป็น upper case นะนะอย่างนี้ก็คือเอา T ไปแปลงเป็น upper case ไม่ใช่ C นะเอา T ไปแปลงเป็น upper case นะครับแล้วค่อยนำชุดของตัวอักษรออกมานะครับแล้วก็แจงด้วย C แล้วก็เปรียบเปรียบเทียบนะนี่ก็จะเป็นเฉพาะตัว up ตัวใหญ่ให้เราเปรียบเทียบเท่านั้นนะครับอ้าวสั่งทำงานใหม่ป้อนใหม่นะครับ I am a string นะครับก็เป็นสี่ตัวถูกต้องนะหรือตรงนี้อาจจะบอกว่าเอ๊ะไม่ทำงี้ดีกว่าทำงี้นี่เสียฟอร์มเหลือเกินทำงี้ดีไหมเอ่อ A E I O U อย่างเงี้ยนะครับแล้วช่วยแล้วดูซิว่ามันเก็บตัว C ไหมอ่าได้ไหมโอ้ contain นี่ contain นี่ไม่รับไม่รับ character นะไม่รับนะครับ contain ไม่รับ character นะถึงได้ x นะไม่มีนะไม่ได้นะนี่เราก็เปลี่ยนใหม่เป็น index of อย่างเก่าอ่าใช้ index of index of นะสี่อืมแบบนี้ได้ไหมก็ไม่ได้อีกอืมอ๋อ index ไม่ได้เพราะว่า index of มันไม่ได้คืนมาเป็น boolean นี่นะครับคืนเป็นตัวเลขจำนวนเต็มนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปรียบเทียบหน่อยว่าถ้าหาเจอนะครับถ้าหาเจอนะมากกว่าเท่ากับศูนย์นะคือหาเจอเห็นไหม A I U index of C เนี่ยคือเอา C ไปค้นในนี้นะค้นแล้วหาเจอแล้วก็ก็เพิ่มอีกหนึ่งนะครับก็ทำอย่างนี้ครับปึ๊บเพิ่มมา I am a string โอ้อ๋อกดผิดนะครับ S นะก็ไม่เป็นไรโอเคนะครับก็อันนี้เป็นวิธีประมวลผล string นะครับหยิบตัวอักษรในแต่ละตัวใน string ออกมานะครับรู้จักบริการของ string ต่างๆนะครับ